พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าสักการะหลวงพ่อพระพุทธโสธร และกราบนมัสการพระราชภาวนาพิธาน เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารเป็นการส่วนตัว จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้ทักทายและร่วมถ่ายรูปกับประชาชนที่มารอต้อนรับและให้กำลังใจ ขอให้ลุงตู่อยู่ต่อ ทำต่อเพื่อประเทศชาติ และขอให้สุขภาพแข็งแรงหายจากอาการมืออักเสบ โดยนายกรัฐมนตรีบอกว่ามือยังเจ็บอยู่ พร้อมชูมือให้ประชาชนดู ซึ่งมือด้านขวายังใส่เฝือกอ่อน พร้อมขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจ และบอกว่าได้ขออธิษฐานกับหลวงพ่อ ขอให้สำเร็จในทุกประการ และขอให้ทุกคนรักและสามัคคีกัน นึกถึงชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีความรักความสามัคคี บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ก็จะพัฒนาทุกอย่างต่อไปได้